อ้าวพี่รุ่นมาทำอะไร
เอ้าสวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้พอดีมาติดต่อ ซื้อขาย แผ่นเศษเหล็กครับ
อ๋อคงได้หลายล้านเลยเนี่ยชอบเนี้ย
โอ้ไม่ครับพอดี ไอ เก็บเศษเหล็กไว้เอามาขายชั่งกิโลน่าจะได้สัก ประมาณ10 15 กิโลอะครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ร่ำรวยใหญ่แล้ว
โอ้ยพี่เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
อ่า
ขอตัวก่อน
เอาจะรีบไปไหน
เอาจักรยานไป เปลี่ยนยางก่อนแป๊บนึง
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ครับ ครับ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 
ไม่ธรรมดาเลยเว้ยตั้งแต่เปลี่ยน มาขายเศษเหล็กเนี่ย